สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆ ไปเรียนเรื่อง ความปลอดภัยในการใช้ของมีคมนะคะ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ คุณครูตุ๊กตาจะท่องคำก่อนให้เด็กๆ เกี่ยวกับของมีคมนะคะ ให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆท่องตามคุณครูตุ๊กตาเลยนะคะ หนูหนู ดูให้ดี ของเหล่านี้ มีอันตราย มีด ตะปู เข็มกรรไกร และอีกมากมายอันตรายจริงๆนะคะ นี่เป็นของมีคมทั้งนั้นเลยมีอะไรบ้างคะ มีมีดนะคะ มีด ตะปู เข็ม กรรไกรนะคะ เป็นของมีคม นอกจากที่คุณครูตุ๊กตาพูดมามีอะไรอีกคะเด็กๆนึกสิคะ มีไขควงนะคะ ไขควง มีคัตเตอร์ มีเลื่อยนะคะ เป็นของมีคมทั้งนั้นเลย เด็กๆใช้ได้ไหมคะ เด็กๆใช้ไม่ได้นะคะ เป็นอันตราย อย่างเช่น มีด เด็กๆไปเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เวลาเหลาดินสอคุณครูจะให้เด็กๆเอากบใช่ไหมคะ กบเหลา ถ้าเป็นมีดก็อันตราย สามารถ ปาดมือตัวเองเลือดไหลได้นะคะ ตะปูเคยเหยียบตะปูไหมคะ ตะปูมันจะเป็นแหลมๆนะคะ แหลมๆเวลาเราไม่ใส่รองเท้ามันก็จะจิ้มเอาขาเอาเท้าเรานะคะ เป็นแผล อย่าเอามาเล่น มันสามารถ จิ้มเข้าไปในมือเราได้ เข็มก็เหมือนกันนะคะ มันก็เป็นของแหลมคม จิ้มเข้าไปในเนื้อเลือดก็ไหล นะคะ คัตเตอร์ ของมีคม อย่าไปเล่นนะคะ เป็นอันตราย ให้ผู้ใหญ่เวลาทำกับข้าวก็ให้คุณพ่อคุณแม่ ทำให้นะคะ เด็กๆ อย่าไปใช้มีดนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานนะคะ โดยให้เด็กๆกากบาททับภาพ ต่อไปนี้ภาพไหนที่เป็นของมีคม ให้กากบาททับของภาพที่ของมีคมนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อย่าออกนอกกรอบนะคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ พบกับคุณครูตุ๊กตาใหม่นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงนะคะ